ถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ IconSiam แล้วห้างที่แบบว่าอลังการงานสร้าง เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าอลังการขนาดไหน เราก็ไม่ได้มาหลายเดือนมากแล้วนะ เคยมาช่วงแบบแรกๆ
ยังไม่เคยมา
พอเข้ามาเขาก็จะได้เป็นบัตรจอดรถแบบนี้นะ เป็นกระดาษเป็น คิว อาร์ code ร้านแรกที่เราจะไปเลยก็คือจุดประสงค์หลักของเราเลยคือร้าน
รองเท้า
Ving V I N G เราจะมาซื้อรองเท้ากันเพราะว่าเรามีประสบเหตุกับรองเท้านิดหน่อย
เนี่ยรองเท้าแบบเนี้ย
<laughs> คือเทียบหน้ากูแล้ว
<laughs> ไม่คือจะบอกไงแบบเดี๋ยวถ้ายกเท้ามันก็ดูน่าเกลียดแบบแบบนี้
อืมอันนี้ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรอก
เอาเอา
อันก็น่าเกลียดเหมือนกันแหละ
ทำไมอ่ะ
ยกรองเท้ามาขนาดเนี้ย
อ้าวแม่งรองเท้ามันทำให้แบบสุขภาพดีอะเว้ย
เออ อันนี้ก็เราไปถ่าย เมื่อวานเราไปถ่ายที่จตุจักรแล้วก็สวนสาธารณะ
ได้
เดินไปได้นิดหน่อยแล้วคือแบบ
ปวด
เราปวดขึ้นมาแบบยันหัวเข่าอะ
มันก็ไม่นิดนะเว้ยเมื่อวานเดินตั้งแต่เก้าโมงแม่งถึงประมาณหกโมงอะ
เออ แล้วมีไม่เป็นอะไรเลย
แล้วมันประมาณ
เราก็เลยรู้สึกประหลาดใจเพราะว่าเรา
ยี่สิบโลได้อะ
เรากับมีอาใส่รองเท้ายี่ห้อเดียวกัน
อืม
แต่มามีไม่ใช่
แล้วก็เป็นทั้งสองคนแต่เมียมามีใส่รองเท้าอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วไม่เป็นอะไรเลย ซึ่งปกติมามีจะเป็นคนที่บ่นเยอะตลอดเวลาเดินไกล แล้วเมื่อวานแม่งไม่บ่นเลย ก็เลยแบบเออว้าวมาก ก็เลยคงต้องมาซื้อ
ใช่
เพราะว่าเราก็คงจะต้องเดินกันอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
เฮ้ยแต่ขอบอกนิดนึงรองเท้าอ่ะคือแบบแม่งดีจริงนะเว้ยเพราะว่าอันเนี้ยเดินไม่ปวดขาเลยคือปกติมันจะปวดขาใช่ไหมปวดไอ้ตรงใต้เท้าใช่ไหมแล้วก็มาปวดไอ้ตรงน่องใช่ไหมแต่เนี้ยคือแบบแม่งไม่ปวดทั้งทั้งหมดเลยนะเว้ยแล้วก็ไม่ปวดตัวคือนอนหลับสบายแต่ปกติเวลาเดินเยอะๆมันจะปวดตัวมากเลยนะเว้ย
เออแต่ว่าอาการแรกของบาสเลยคือแบบมันเหมือนมันเริ่มปวดตั้งแต่ข้อเท้าเงี้ยแล้วก็เดินเดินเดินต่อ แล้วจุดที่แบบตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ากลับเถอะคือพอเดินขึ้นบันไดแล้วมันเหมือนมันแป๊บมาที่หัวเข่าแล้วอะ
อืม
ก็เลยแบบเออแม่งไม่ไหวว่ะกลับเถอะเลิกถ่ายแล้วก็กลับบ้านมาเตรียมรองเท้าให้พร้อมก่อนดีกว่า
เอออันอันนี้ไม่ได้โฆษณาเข้านะเว้ยคือแม่งใส่จริงๆเออเหรอ
ซึ่ง ใช่ แต่เข้าได้นะ ยินดีถ้าจะเข้าเออแต่คลิปนี้ไม่ได้มีโฆษณาเข้า
เออ เออมันไม่เป็นโฆษณา
อืมแต่เข้าได้ไปเดี๋ยวไปดูที่ช็อปกัน
อืม โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน IconSiam แล้วกำลังเดินตามหารองเท้าอยู่เดี๋ยวตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้นสามอืมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในห้างแล้วกันของชั้นสาม
ใหญ่โตมโหฬาร
<laughs>
นี่ไอคอนแอคทีฟ
ตอนนี้เราก็จะไปที่โซนของ Icon Active นี่ไงยี่ห้อที่บาสใส่แล้วปวดตีนยี่ห้อนี้เนี่ยที่มันใส่แล้วปวดเท้า
นี่แหละแบบนี้แหละ
เหรอ นี่เรามากันตรงนี้นะ ถ้าอยากได้ถ้ามาซื้อไอคอนก็ไอคอนแอคทีฟ มันจะมีขายหลายอย่าง อันนี้เป็นโซนเซลล์ ในเครื่องอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องนี้ไว้ทำอะไรครับ
อ่าเป็นการสแกนเท้าที่เป็น insole รองเท้าค่ะลูกค้าจะดูลักษณะเท้าเบื้องต้นค่ะแล้วก็ทำ insole รองเท้าตัวพื้นรองเท้าด้านในอะค่ะ เฉพาะพื้น
อ๋อ
อันนี้เราก็จะใส่เป็น รองเท้าบาสที่บ้านเรากับรองเท้าแตะก็จะเป็นของแบรนด์นี้
อืม
ใช่
ของสแตนโซจะเป็นคนละคนละแบรนด์กันแต่ว่าของของสแตนโซเขาจะเป็นของคนไทยอะค่ะ เฉพาะทำทำเฉพาะ insole แต่ว่ามันขึ้นรูปตามเท้าเราเลยค่ะข้อดีคือมันจะมันจะช่วย support เท้าเราได้ดีกว่า insole ปกติ
ตัวนี้คือทำแค่เฉพาะแผ่นเนาะ
เฉพาะแผ่นค่ะเฉพาะแผ่น
อ๋อ อันนี้ทำเฉพาะแผ่นรองเท้า
เหมือนเหมือนเคยเห็นที่แบบว่าเพิ่งออกมีที่สามย่านอีกสาขาหนึ่งป่ะ
อ๋อ
ที่ทำเฉพาะแผ่นอย่างเดียว
ตอนตอนนี้จะมีสาขาที่นี่แล้วก็เป็นคลินิกกายภาพ ใช่มีแค่สอง
แต่คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวรองเท้าแค่เป็นตัวเฉพาะแผ่น
ใช่ค่ะเป็นเฉพาะแผ่น
ก็คือเป็นงาน custom รองเท้าใครเท้ามันเลยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสามพันสี่ห้าสิบ
ต่อ
ต่อคู่
แล้วมีแบบว่าไซส์ไหมว่าไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่
สามพันสี่ห้าสิบ
อ่าจะเริ่มต้นที่สามห้าค่ะถึงสี่สิบห้า
เริ่มที่สามห้าถึงสี่ห้านะคะ
เอใครแบบว่าเหมาะกับใครครับ การ custom แบบเนี้ย
จริงๆได้หมดได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่ามัน มันช่วย support เท้าเพราะฉะนั้นแล้วเท้าแบบไหนก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน
อืมทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยค่ะมันดีต่อสุขภาพเท้าด้วยเพราะว่าเท้ามันสำคัญกับการเดินกับการใช้ชีวิตมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัว
โอเค
insole อ่ะมันสำคัญกับรองเท้ามากตัว insole ปกติอะค่ะมันมันจะเรียบแต่ว่า insole ที่เป็น
อ่า
custom อ่ะมันจะขึ้น curve ตามเท้าเราเลยซึ่งมันจะดีกว่า
อืมขอบคุณมาก
อ่า
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดี
โอเค
โอเค
อ่ามา
โอเค
ก็อย่าง อย่างที่บอกว่ารองเท้ามันสำคัญต่อชีวิตมาก
เออ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานทำให้เห็นว่าสำคัญต่อชีวิตกูมากเลย
<laughs>
<laughs> ปวดขามาก
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว นี่ แบรนด์นี้นะทุกคนที่เราใส่ ในตอนนี้เขามี เซลล์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเว้ย
ปกติใส่อยู่สี่สี่
อืม
แต่ว่าอันนี้มันต้อง
นี่นี่นี่ตอนนี้เซลล์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ คู่เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้พันแปดร้อยนะจ๊ะ
สี่มีครบปะ
เซลล์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เอายี่สิบหารไปดู นี่ คู่นี้มันเป็นคู่นี้นะมันเป็นสีเอ่อไม่ใช่สีดำนะมันออกน้ำตาลแบบช็อกโกแลตอ่ะอืมเขาจะไม่ทำสีดำเลย
ใส่ต้องรอแล้วล่ะ
นี่อันนี้สีออกเขียว turquoise ก็สวยดีนะ
อันนี้มันแน่นไปไหม
ดูดิ
หรือว่ามันพอดีไป
นี่นี่ปิงเป็นคนผิวคล้ำใช่ปะถ้าใส่ออกมาก็ ขับผิวอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ เอาแล้วอันนี้มันอะไรอ่ะ
นี่นี่อันนี้สีเขียว
เพราะจริงมันอาจจะมันจะ oversize ประมาณ
อันนี้เขียวเหมือนพวกเขียวแนวทหารอ่ะ อ๋อนี่ครับอันนี้ feel
ถ้าสี่สามสี่สี่
ตอนนี้ราคาโปรเหรอ
ลดจากหนึ่งพันแปดร้อยเหลือหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
อ๋อมันก็ราคาทั่วไป
อืมหนึ่งเหลือหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
วันอาทิตย์ถ้าใช้คะแนน บี ดี ซี ได้ลดเพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์
เขามีถุงเท้าด้วยนะ
คะแนนสูงจริงๆเบอร์นี้โอเคแล้ว
อ่า
สีอะไรอ่ะ ขาว
สามสี่สี่หนูจะมีสีชมพู สีขาว
อยากได้สีเนี่ย เนี่ยเนี่ยที่แฟนใส่อยู่
สีครีมหมด
ไม่สีขาวก็สวยดีนะตอนแรกอยากได้สีขาวแล้วแหละแต่ไม่มี
สภาพไม่น่าใส่สีขาวเลย
<laughs> ไอ้แต่มันก็ไม่น่าเลอะง่ายนะเว้ยของกูก็ไม่เลอะง่ายนะ
แต่ก็สวยดีนะ
หรือว่าลูกค้าสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะได้ลองไซส์รู้ไซส์แล้วก็สั่งออนไลน์ก็ได้จะได้เลือกสีที่ชอบแต่สีขาวก็สวย
เออสีขาวก็สวยเดียว
แล้วก็สีครีมสีครีมก็จะไม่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 ขาวเกินไปก็เวลาสีครีมข้อดีของเขาเหมือนพอด้วยความที่มันอมเหลืองอะพอเวลามันเลอะอะมันก็จะดูไม่ชัด
มันเหลืองมันก็จะแบบเออ
ใช่มันจะไม่
ตอนนี้มีสีอะไรบ้างนะถ้าเป็นสีเบอร์เนี้ย
มีสี
นี่
น้ำเงินค่ะลูกค้า
สายชมพู
น้ำเงินที่เป็นออก
ออกเอ้ยโอรสโอรสโอรส
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีสี มีน้ำเงินมีชมพูค่ะ
เขียว เขียวเขียวเข้ม
อ๋อมีสีนี้ด้วยเขาเรียกสีอะไรวะสีกรมเหรอ
เขียวทหารหมดค่ะแล้วก็จะมีเขียว turquoise ค่ะ
เขียว turquoise เป็นไงครับ
เขียว turquoise ก็จะเป็นสี
อันนั้นสว่าง
อ้าวนี่ไงเธอไม่มีไซส์เหรอ
ไม่มีไซส์
นี่นี่ปิงใส่สีนี้
ถ้างั้นขอลอง ข้าง
ที่เราใส่อยู่ สีนี้แหละทุกคนอืม อันนี้ใส่มาเดินลุยทุกอย่างยังไม่บุบนะเว้ย
ขอลองเดินได้ไหม เอามา อันนี้แบบว่าสัมผัสแรกที่ใส่ ต่างจากแบรนด์เดิมก็คือมันเหมือนตรงส้นมันจะนิ่มๆอ่ะ อันเดิมมันเหมือนเดินแล้วมันแบบ มันอธิบายยังไงดีมันเป็นเหมือนเป็นแผ่นแข็งๆพอส้นมันกระแทกลงไปมันก็จะแบบเหมือนเดินแล้วแบบตึกตึกตึกตรงส้นอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเหมือนส้นมันเป็น โฟมนิ่มๆเวลาลงส้นอย่างเงี้ยมันจะแบบ มันจะไม่รู้สึกว่าส้นกระแทกกับพื้นมันจะรู้สึกว่าเหมือนมียางนุ่มๆมารับอยู่ ก็คงต้องซื้อนั่นแหละ แต่เดี๋ยวเลือกสีก่อนว่าจะเอาสีไหนดี เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะของเด็กทำไม
ของเด็กเขามีแผนว่าจะทำนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี แล้วก็กลางปีถามว่ารู้ไหม ก็ไม่รู้
ไม่รู้
เพราะตอนนี้ product กำลังอยู่ในการปรับทำอยู่ค่ะ แต่ว่ามีแผนจะออกมา
อ๋อ
ก็
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะช็อปแบบไร้ขีดจำกัดกับมหัศจรรย์เทศกาลของ
เอา เอาใส่รองเท้าคนอื่นมาแล้วด้วยอ่ะ
อ้าว
ขวัญที่ IconSiam World of
ก็ไหนดูว่ามัน
นี่ก็เอาถุงเท้าใส่ถุงมือซะงั้น
Gift ลุ้นรับ iPhone สิบสี่ Pro Max Bitcoin และบัตรกำนัลแทนเงินสดรวมมูลค่ากว่าแปดล้านห้าแสนบาท
สรุปเอาสีขาว อืม
ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม
ดีไหมวะ
ณ เคาน์เตอร์
ฮะ
สี
reception ชั้นหนึ่ง
เอาสีขาว
ขอบคุณค่ะ
ไม่สวย
Dear valued customers, let the magic begin.
โอเค
นี่อันนี้คือส่งรุ่นใหม่ใช่ปะ
ใช่ ตัวใหม่ล่าสุด
เออเหตุผลที่ทำตรงนี้ให้มันมันสูงกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดินไปก็ยุบ
เพื่อยุบ
เผื่อยุบเผื่อยุบเออ
แล้วก็กระจายน้ำหนัก
แล้วก็กระจายน้ำหนักอืมแต่พอใส่แล้วโคตรสบายเหมือนเหยียบอะไรนะมัดเมลโล่
มาเมโลมาเมโล
<laughs>
เราว่าไอ้รองเท้าแตะนะไม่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 ใช่คู่นี้นะคู่เนี้ย
ไหนนะ เออ เออ
เหมือน เหมือนคิวแบรนด์อะไรนะ โอ คิว หรืออะไรที่เราซื้อมาที่คู่ห้าพันนะ
อ๋อกูจำไม่ยี่ห้อไม่ได้แต่รู้อะนึกเออ
เออมันมันจะมีนูนๆตรงกลางอ่ะ
เออเออเออ
ชื่ออะไร
เอ่ออะไรคิวคิวนี่แหละใช่
เออเออเออ
เออถ้าเกิดว่าใครเคยใส่ลองดู ที่ตรงแบรนด์เออเนี่ยเหมือนแบบเนี้ยแบรนด์นั้นเขาจะแบบพื้นตรงเนี้ยหายไป
เออ
แล้วก็มาเพิ่มตรงเนี้ยตรงกลาง แต่ราคาตอนนั้นซื้อมาห้าพันสี่มั้ง
เออ
อันนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันสองร้อยค่ะลดจากหนึ่งพันห้าร้อย
เออก็พันสองห่างกัน
พันสองร้อยลด
ห่างกันเยอะอยู่แต่ว่าคู่นั้นมันจะไม่ใช่หูหนีบไง มันจะเป็นแบบรองเท้าปิดไปเลย
อืมเฮ้ยแต่มันสบายจริง
แต่ได้ feel นั้นเลย
อืม
แต่ว่าแบบนี้ดีกว่า
ใส่ใส่อันนี้ดีกว่า อ่ะ อันเนี้ยเล็ก
อ๋อแต่อันนี้มีของเด็ก
ไม่ใช่ของเด็กไซส์เล็กค่ะลูกค้าไซส์สามสี่ไซส์สามห้าไซส์สามห้า
เป็นไง
แต่สบายดีเหมือนวัดไม่รู้
เนี่ยมาเลยมันไม่โล่เลยเหรอ
เออ
ลองใส่เดินดูก่อนปะล่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอเขาออกแบบแบบเนี้ยที่เป็นรุ่นเด็กอ่ะ
อืม
เราจะได้รู้ว่าเออมันต่างกัน
อืม
กล่องต้องเอาไหมทิ้งไปเลยไหม
เอา เอาไว้เก็บไงเป็นไง
สบายดี
เออสบายฮะไม่กัดเท้าด้วยเว้ยแม่งรองเท้าคู่เก่ากัดเท้าดูเด็แดงเลย
อ้าว เออ กัดเท้าเหรอ
อืมต้องปรับสายหน่อยแล้ว อันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้รีแบบ
เอาทรายมาจากสมุย
อ๋อใส่มาจากสมุยอืม อ่ะเดี๋ยวอันนี้จะจะให้ดูว่ารองเท้ายี่ห้อเนี้ยมันดียังไงเขามีป้ายให้ดู นี่ เขาบอกว่า คืนแรงกลับได้ดีไม่เปลืองแรงนี่ น้ำหนักเบา เพียงข้างละร้อยกรัมนะจ๊ะ ยึดเกาะพื้น ผิวยับยั้งแบคทีเรียด้วยแล้วก็ความสัมความนุ่มที่พอดีสัมผัสได้ถึงความนุ่ม นี่อ่ะ จ่ายเรียบร้อยพันสี่ร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะอันนี้คือลดแล้ว ตอนแรกว่าเท่าไหร่ว่าพันแปดเหรอ
ก็แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ ราคาออนไลน์หน้า Facebook เขาก็คือพันสี่เขาก็เหมือนทำแบบว่าราคาเป็นลดแล้วแต่ก็ไม่ได้ลดหรอกเพราะว่าราคาออนไลน์มันก็ราคานี้แต่อยากให้คนที่จะซื้ออ่ะอย่าอย่าเพิ่งซื้อออนไลน์ให้มาลองที่ช็อปก่อนเพราะว่าแบรนด์นี้มันจะแปลกตรงที่
เออราคาออนไลน์ใช่ อืม ใช่ แต่ตอนตอนตอนปิงซื้อเออ ใช่เพราะว่า
ถ้าคุณใส่ไซส์ไหนอยู่อ่ะมันจะต้องลดไซส์มาหนึ่งไซส์ถึงสองไซส์
เพราะว่าปิงอ่ะลดสองไซส์
เออ
เออ
ไม่งั้นแบบกลัวเสียเงินฟรีแต่ว่าในออนไลน์อ่ะเขาก็เขียนอยู่นะว่าถ้าเกิดซื้อไปใส่ไม่ได้อ่ะส่งกลับมาถ้าใน
ใช่
Shopee ที่เราเห็นนะเสียค่าเปลี่ยนห้าสิบห้าบาท
เออ
แต่เปลี่ยนไซส์ได้อย่างเดียวเปลี่ยนรุ่นไม่ได้
เออ
อืมก็น่าจะมีคนที่แบบว่าคิดว่าแบบสมมุติว่าตัวเองใส่สามสิบหกแล้วก็กดสั่งสามสิบหกอย่างเงี้ย
อืม
คุณจะพลาดเลยเพราะว่ามันจะใหญ่กว่าปกติสองเบอร์
เออใช่ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าลดไอ้สองไซส์เพราะว่ามันไอ้นี่แหละบางทีลดมาไซส์หนึ่งแล้วอะแต่มันมันเหมือนใส่แล้วมันมันมันก็ไม่สวยอะหรือว่าใส่แล้วมันเดินไม่ถนัดอะ
เออ
เออเพราะว่าอันเนี้ยมันต้องลดสองไซส์มันถึงจะเดินโอเค
ก็แนะนำให้หาช็อปใกล้บ้านแล้วค่อยไปสั่งออนไลน์เอาถ้าอยากได้สีที่ต้องการ
ใช่
เพราะว่าของเขาหมดเพราะอย่างเมื่อกี้ตอนที่เรารอก็จะมีคุณป้าด้านหลังเดินมาถามว่า
อืมอืม
สีม่วงมาหรือยังคือเขารอสีอยู่
จริงๆสีม่วงก็สวยนะเว้ยมันมันออกม่วงอ่อนๆเพราะตอนแรกก็เห็น
เออแต่ที่นี่คือแบบของมาปุ๊บแล้วก็หมดเลยก็ คงจะฮิตไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมไม่ทำเยอะๆ หรือทำเยอะแล้วแต่มันไม่พอกับความต้องการ
อันนี้อันนี้เขาโฆษณาเปล่าวะ ไม่แบบเขาเขาทำโฆษณาป่ะเพราะว่าตอนที่เอาจริงนะตอนที่เราซื้อเราก็ไม่รู้นะเว้ยคือตอนนั้นหารองเท้าไปสมุยแค่นั้นแหละ
อืมแล้วบังเอิญ
เออแล้วบังเอิญเห็นแบบว่าเฮ้ยมันแบบเฮ้ยมันดีต่อสุขภาพแล้วมันพันสี่ก็แบบเออก็ถูกดีว่ะเออแล้วแบบก็เลยเออลองสั่งมาเพราะว่าอยากได้เป็นแนวแบบนี้อืม
อืม
เดี๋ยวไปไหนสตาร์บัคนะ
โอเคก็เดี๋ยวไปสตาร์บัคกันต่อ
คือตอนนี้ ไปกินไปกินกาแฟก่อนไม่ไม่ได้กินกาแฟไม่มีแรงเดิน
โอเค พบกันสตาร์บัคสงสารเด็กน้อยอยากได้รองเท้าแต่ว่าต้องใส่ยี่ห้อเดิมไปก่อน ฝากถึงผู้บริหารแบรนด์ Ving หน่อย อ่ะ ช่วยทำให้หนูหน่อย
ช่วยทำให้หนูหน่อย
โอ้ รูปโปสเตอร์สวยมากเลย นี่เป็น ไม่ใช่โปสเตอร์โชว์อะไรนะนี่คือบริเวณหน้าห้องน้ำโปสเตอร์สวยมาก เขาเป็นโปสเตอร์ไหมเมียหรือว่าเป็นสกรีน ว้าว น่าประทับใจนะ มีตรงนี้อีกเมีย
มอเตอร์ไซค์สมัยก่อน
ไป ฮะ มีนมแล้วเหรอ
นมจืดแล้วอะ
อันนี้เดี๋ยวแวะซื้อก่อนนะ
ปิดกล้องเดี๋ยวนี้เป็นของเรื่องผู้หญิงห้ามส่วนตัว
อ้าว
ลงลิฟต์
เป็นไงได้อะไรมาบ้าง
ฮะได้กางเกงอ้าวลูกเขาพอดี นึกว่าขนม
เอามาถือให้
เออ
บิน
ไปลงไปข้างล่างก่อนเกิดเหตุอุบิเหตุนิดหน่อย ปวดปวดท้องอ่ะ
อ้าวเราไม่เดินลงบันไดเหรอ
มันอยู่ชั้นล่างไม่เหรอ
อืม
ไอ้ที่ต้องไปตรงซุปเปอร์อ่ะ
ไปซื้ออะไร
ผ้าอนามัย
อะไรวะ
ไม่ไหวด้วย
เนี่ย เดี๋ยวพาดูซูเปอร์ของที่ IconSiam นะครับ นี่เปล่า ก็มึงก็แก่อยู่นะ
อันนี้แบบเป็นกางเกงใน
อ้าว แล้วไม่เอาไปเลยอ่ะ มันไม่ต้องใส่แบบเมื่อกี้
มันเหมือนกูเคยใส่แล้วกูรู้สึกแบบมันเป้งๆไงไม่รู้อ่ะแล้วมันแบบ ไม่คืออันนี้ไม่เคยใช้ไงเนี่ยแบบ แบบเนี้ยแล้วมันดูวิธีใส่ เขาบอกใส่ง่ายเหมือนสวมกางเกงในแต่วิธีถอดสามารถฉีกด้านข้างออก คือมันใส่ไม่ได้เลยใช่ไหม
เออ แต่เวลาถอดฉีกเอา
เหรอเราจะลองไปดูไหม ถ้าไม่โอเคแล้วเราก็แบบค่อยใส่เป็นกางเกงใน แต่ก็คือเออซื้อสองแบบ
ซื้อไปสองแบบ
ใช้ดีนะเว้ยกูก็ใช้
ได้อะไรบ้างมีนาดูดิ อันนี้ของมีแล้วของหนูอะ คินเดอร์เหรอ
ใช่
แล้วก็อะไร ฟอเรโร สองอัน โอเค จ่ายเงิน